มนุษย์แทบทุกคนเมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว ผู้อยู่ข้างหลังก็จะนำร่างไปทำพิธีทางศาสนา ขั้นตอนสุดท้ายคือการเผากายเนื้อให้เหลือเพียงเท่ากระดูกละเอียดและหยาบเพียงไม่กี่ชิ้น บรรจุใส่โกศเล็กๆเอาไว้ดูต่างหน้า เพื่อระลึกถึงผู้ที่จากไป หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ท่านเป็นอาจารย์ของจอมโจรตีใหญ่ที่โด่งดังในอดีต ครั้งหนึ่ง มีการเผาศพอยู่กรณีหนึ่ง ซึ่งเป็นข่าวดังทั้งหน้าหนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับ เกี่ยวกับร่างของพระครูสมุธรรมสุนทร หรือหลวงพ่อสุดอดีตเจ้าอาวาสวัดกาหลง เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ ที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ผ่านมาที่วัดกาหลง เนื้อข่าวน่าสนใจที่ว่าศพของท่านโดนไฟเผาไม่ไหม้ แม้ว่าร่างกายจะเป็นผิวหนังกระดูกเผาจนหมดแล้ว แต่กระดูกหรืออัฐิยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก ไม่บิ่นหรือแตกร้าวเป็นชิ้นๆแบบการเผาศพทั่วไปเลย ทำให้หลายคนไม่อยากเชื่อ จึงต้องไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา ที่มาแห่งเหตุอัศจรรย์นี้ มีนิมิตเกิดแก่พระศิษย์เอกของหลวงพ่อสุดรูปหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันท่านรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดกาหลง ท่านเล่าว่า ก่อนหน้าที่จะเผาประมาณสองเดือนที่ผ่านมา อาตมาฝันเห็นหลวงพ่อสุดมาบอกว่าไม่มีใครเผาท่านได้นอกจากตัวท่านเอง อาตมาเลยถามกลับไปว่า แล้วจะให้ทำอย่างไร ท่านบอกว่าให้จัดไม้จันทน์มาบายสีขอขมาไว้ และให้อาตมาเป็นคนจุดไฟเผา โดยให้อาตมาจับมือท่านเผาร่างท่านเอง อาตมาก็นำเรื่องฝันไปเล่าให้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดฟัง ต่อมาในวันพระราชทานเพลิงศพ ช่วงพิธีเผาจริง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ท่านมาเป็นประธานจุดไฟเผา ปรากฏว่าเกิดเหตุประหลาดขึ้น เมื่อไฟที่จุดกับดอกไม้จันทน์นั้นดับลงเฉยๆ ต้องวางเอาไว้อย่างนั้น อาตมาเห็นจึงเข้าไปจุดไฟเผาตามที่ฝันบอกเอาไว้ ปกติแล้วศพทั่วไปใช้เวลาเผาประมาณสองชั่วโมงก็ไหม้หมด แต่นี่เวลาเผาท่าน ก็ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงระดับไฟร้อนประมาณสามร้อยองศา ขณะที่เผาก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปพลิกกับร่างท่าน แต่เมื่อได้เวลาลาไฟ ปรากฏว่ายังเห็นร่างของท่านยังอยู่เป็นโครงกระดูกทั้งโครงทั้งที่เผามานาน คุณอุบลรัตน์ใจไหมกำนันตำบลกาหลง ยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ก่อนวันประชุมเพลิงท่าน คณะกรรมการก็ได้เตรียมงานแต่เนิ่นๆโดยได้เคลื่อนสรีระร่างของท่านมา หลวงพ่อคล้ายคนนอนหลับร่างท่านมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า จีวรเก่าแต่ก็ไม่เปียกคราบน้ำเหลืองเลย หลังจากที่เผาร่างของท่านอยู่นานเจ้าหน้าที่ได้เปิดให้ดู ภาพที่เห็นปรากฏว่าท่านยังเป็นโครงกระดูกอยู่นะ พี่ก็แปลกใจเลยตะโกนบอกไปว่า หลวงปู่ไม่ไหม้ แล้วชาวบ้านก็วิ่งไปดูเพราะชาวบ้านก็ยังไม่กลับพวกเขาจะมารอดูกันว่าหลวงปู่เผาไม่ไหม้จริงไหม เขาก็เลยอยากพิสูจน์แล้วก็เป็นจริง หนังท่านไหม้แต่กระดูกท่านยังไม่หลุดสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านละแวกวัดและประชาชนทั่วไป สนใจมั่นใจขึ้นมาว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสุด เพราะท่านสำเร็จวิชาอยู่ยงคงกระพันชาตรีศาสตร์ลี้ลับที่ทำให้สังขารของท่านไม่อาจเผาให้ไหม้หมดอย่างคนธรรมดาทั่วไปได้ ตามประวัติของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าตำรับยันตะก้อและเสือเพ่น ท่านเป็นชาวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดในตระกูลชาวนา ในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบหกปี ที่วัดกลางพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วเดินทางรอนแรมจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปแสวงหาวิชาและความรู้ทางธรรมชาติในที่ต่างๆ จนกระทั่งได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดกาหลงจนมรณภาพ เรื่องราวของหลวงพ่อสุดเกี่ยวกับพลังอำนาจจิตที่อยู่ในรูปการสักยันตะกร้อและเสือเพ่นนั้นโด่งดังมาก แม้แต่ตีใหญ่ขุนโจรชื่อดังที่เขาลือกันว่าหนังเหนียวและแคล้วคลาดอยู่ตลอดยังนับถือไปมาหาสู่หลวงพ่ออยู่บ่อยๆ ตีใหญ่มีของดี คือมีผ้ายันกับตะกรุดของหลวงพ่อสุดไว้ป้องกันตัว ขนาดถูกตำรวจเป็นร้อยล้อมจับก็ยังหนีเอาตัวรอดไปได้ จนใครๆเขาลือกันว่า ตีใหญ่มีวิชาล่องหนหายตัวได้ มีเรื่องเล่าถึงวันที่ตีใหญ่สิ้นชื่อ คือวันนั้นก่อนที่จะหนีไปหลบซ่อนตัว ตีใหญ่ให้ลูกน้องขับรถพามาหาหลวงพ่อสุดที่วัดกาหลง แต่มาแล้วไม่พบหลวงพ่อจึงกลับออกมา ระหว่างที่รถวิ่งออกมาก็โดนถล่มจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองข้างทาง นับไม่ถ้วนว่ากี่นัด จะเห็นได้ว่าคนเราเมื่อดวงขาดมันก็จะมีอันเป็นไป และเหตุที่ตีใหญ่มาหาหลวงพ่อสุดนั้นก็เพราะว่าพวงพระและตะกรุดของตีใหญ่หายไป ก็เลยจะมาขอใหม่จากหลวงพ่อ จึงมาพบจุดจบในวันนี้ หลายคนกล่าวว่าถ้าผ้ายันกับตะกรุดยังอยู่ ตีใหญ่ก็อาจจะยังไม่ตาย แต่ถึงอย่างไร ตีใหญ่ก็ก่อกรรมทำเข็ญไว้มาก พลังอำนาจจิตหรืออิทธิฤทธิ์ใดๆก็จะมาอยู่เหนือกรรมไม่ได้ สุดท้าย ตีใหญ่ก็ต้องจบชีวิตลงท่ามกลางการสาปแช่งของผู้คน และใครจะรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่หลวงพ่อสุดกำหนดให้เป็นไปด้วยหรือไม่ ก็ยังมีเรื่องเล่าถึงอดีตนาวิกโยธินคนหนึ่งที่ได้เครื่องรางของขลังของหลวงพ่อสุด เป็นเหรียญเสือเพ่นและรอยสัก ขณะที่รับราชการอยู่ เขาส่งไปปราบผู้ก่อการร้ายที่ท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วโดนถล่มขณะอยู่บนรถ จี เอ็ม ซี เพื่อนคนหนึ่งถูกยิงจนตาตุ่มหายไปทั้งแถบ ส่วนตัวเองถูกยิงห้านัด กระสุนเข้ากลางหลังตรงยันพอดี เสื้อทะลุเป็นรู แต่กระสุนกลับไม่เข้าเนื้อ และไม่มีบาดแผล เพียงแต่เป็นรอยจ้ำๆเท่านั้น ส่วนอีกคนเป็นศิษย์หลวงพ่อสุดเหมือนกัน คนนี้เป็นโรคที่ตา ต้องเข้ารักษาผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช ระหว่างการรักษาต้องฉีดยาเพื่อผ่าตัด เข้าใจว่าเป็นยาชา แต่พอฉีดเข้าไป เข็มฉีดยากลับไม่เข้าเนื้อ เพราะศิษย์คนนี้หลวงพ่อสุดสักน้ำมันครอบไว้ ผลสุดท้ายต้องมานิมนต์หลวงพ่อสุดไปโรงพยาบาล เพื่อทำพิธีถอน คนป่วยจึงได้รับการฉีดยาและผ่าตัดเรียบร้อย ปัจจุบันทางวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำร่างที่เป็นโครงกระดูกของหลวงพ่อสุด บรรจุไว้ในโลงแก้ว ตั้งให้ประชาชนไปกราบนมัสการอยู่ที่ชั้นสองของศาลาการประเรียนภายในวัด ซึ่งทุกวันนี้จะมีประชาชนและลูกศิษย์ที่เลื่อมใส แวะเวียนไปกราบสรีระร่างของท่านไม่ขาดสาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลง พระอาจารย์ของจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ ตี๋ใหญ่ที่โด่งดังในอดีต หากท่านชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ